หุ้นเด่นประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมของเราในวันนี้เนี่ยเราเลือกตัว IIG มานะครับก็ยังคงเป็นหุ้นเทคอย่างต่อเนื่อง
อืม
นะครับ ที่เลือกมาเนี่ยหนึ่งคือโมเมนตัมกำไรไตรมาสแรกเนี่ยเราคิดว่าที่ออกมาแล้วไม่ค่อยโตเนี่ยจะเป็นไตรมาสที่ต่ำที่สุดของปีแล้วแล้วก็จะฟื้นตัวอย่างมีนัยยะตั้งแต่ไตรมาสที่สองเป็นต้นไปนะครับคือไตรมาสหนึ่งจริงๆเขาเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นไตรมาสที่ไม่ดีนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องของเบสปีที่แล้วคือปกติมันจะมีต้นทุนก้อนหนึ่งที่จะต้องเอ่อเฉลี่ยทุกๆไตรมาส
อืม
แต่ปีที่แล้วเนี่ยดันไม่ได้เฉลี่ยในไตรมาสที่หนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยทำให้กำไรไตรมาสหนึ่งเขาสูงกว่าปกติแต่ทีนี้ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่า แนวโน้มไตรมาสที่สอง สาม สี่เนี่ยน่าจะโตทั้ง คิว คิว แล้วก็ Year Year ได้ทุกไตรมาสนะครับปกติครึ่งหลังของเขาเนี่ยกำไรจะดีกว่าครึ่งแรกด้วยสำหรับตัว IIG เพราะว่าในช่วงปลายปลายปีเนี่ยก็จะพยายามปิดจ็อบปิดงานให้ได้เป็นปกติอยู่แล้วของของคนที่อาจจะมีงานบางส่วนที่เป็นงานโปรเจกต์นะครับแล้วก็ด้วยความที่เราต้อง work from home อะไรต่างๆเนี่ย demand ความต้องการในการลงทุนในระบบ อี อาร์ พี ให้ขึ้นมาเป็น เอ่ออยู่บนคลาวด์อันนี้ยังมีต่อเนื่องแล้วก็ตัว ซี อาร์ เอ็ม ยังคงเป็นตัว star ของเขานะครับ ส่วนถ้าดูในแง่ของกำไรในช่วงสามปีข้างหน้าแน่นอนว่าเป็นขาขึ้นนะครับคือบ้านเราเนี่ยเพิ่งจะเริ่มมีการลงทุนระบบ ซี อาร์ เอ็ม เนี่ย โดยใช้ Salesforce เนี่ยไม่ได้นานมากนักแล้วก็หลายบริษัทในตลาดเนี่ยที่เป็นบริษัท Big Name ด้วยนะเป็น Big Cap เนี่ยก็ยังไม่ได้มีแล้วก็มีความสนใจในการลงทุนเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่า demand ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ย จะเป็นขาขึ้นชัดเจน เราคาดกำไรของ IIG เนี่ยโตเฉลี่ยนะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะแล้วก็จะทำ New High ทุกปีด้วยและที่สำคัญคือเขาไม่ได้รับงานโปรเจกต์อย่างเดียวสมมุติว่าเขาไปลงทุนวางระบบ
อืม
เอ่อ Salesforce หรือ Oracle ให้ปุ๊บ ก็จะต้องมีการจ่ายค่า subscription สมมุติว่าเอ่อต้องการใช้ หนึ่งพัน user เพื่อจ่ายมา subscription หนึ่งพัน user ต่อปีเท่าไหร่ว่ากันแล้วต้องจ่ายแบบนี้ทุกปี
อ๋อ
ทุกปีอืม
นะฮะ ต้องจ่ายทุกปี
เหมือน terminal ที่เราใช้อย่างงี้เนาะ
ใช่ครับคือต้องจ่ายเป็นค่าใช้ตลอดเวลา
ค่ะ
ส่วนบริษัทใหม่ๆที่ยังไม่ได้ลงทุนแล้วต้องมีการลงทุนเพิ่มหรือว่าเพิ่งเริ่มมาใช้ Salesforce ตรงนี้ก็จะได้ทั้งงานที่เป็นติดตั้งระบบแล้วก็จะได้ตัว subscription เพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้รายได้ subscription เนี่ย มันจะโตเรื่อยๆนะมันจะไม่มันจะไม่มีทางที่จะลดลงได้เลยถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ได้ย้ายจาก IIG ไปซึ่งโอกาสจะย้ายยากมากเพราะว่าปกติถ้า implement กับบริษัทไหนก็จะใช้บริษัทนั้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งรายได้
อืมมี switching cost
ใช่ครับแล้วก็สัดส่วนรายได้ที่เป็น recurring เนี่ยต้องบอกว่าเขามีอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าไม่น้อยเลยนะดังนั้นเนี่ย ส่วน recurring เนี่ยจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆส่วนงานโปรเจกต์ในช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันได้ทั้งทั้งสองทางเลยฮะแล้วก็กำไรอย่างที่บอกคือ new high ทุกปีตอนนี้นะครับราคาเป้าหมายนะเรายังเป็นราคาเป้าหมายปีนี้อยู่นะสำหรับตัว IIG เนี่ยเราให้ไว้ที่สามสิบเอ็ดบาทนะครับแล้วก็ราคาหุ้นต้องบอกว่าช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยมีแรงขายออกมาหนึ่งทั้งแรงขายหุ้นเทคแล้วก็อาจจะ ตัวงบก็ไม่ได้เอื้อเท่าไหร่ให้ราคาปรับขึ้นแต่เราคิดว่า timing ตรงเนี้ยระดับราคาประมาณสักยี่สิบกลางๆเนี่ยนะครับน่าสนใจนะจะมีแนวรับเลยอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทเราคิดว่าตรงนี้ ซื้อได้นะครับแล้วก็เลือกเป็น หุ้นเด่นวันนี้เป้าอยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทนะครับก็